หวัดดีค่ะ หวัดดีตอนเช้าเด้อค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ก็ยังแบบมีน้ำมูกเหมือนเดิมค่ะทุกคน ยังมีน้ำมูก ยังมีเสียงไอเหมือนเดิมค่ะ เป็นคอแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอาการบ่ค่อยดีปานใดจ้ะ เป็นหวัดพี่น้อง น่าจะเป็นไข้หวัด แต่แฮ่งบ่มีไข้เด้ ไม่มีไข้เลย มีแต่แบบน้ำมูกไหล แล้วก็คอแห้งไอนั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้เป็นใดน้อ ฮาโลวีนเมื่อคืนเป็นใด เตรียมขนมไว้ แต่บ่มีเด็กน้อยย่างพี่น้อง ถ้าในเมืองก็อาจสิมีย่าง แต่แถวบ้านนอก แถวเขตไอ้บ้านนอกแถวแมวอยู่นะ มันบ่ค่อยมีเด็กน้อยย่าง ทุกปีมีเด็กน้อยย่างเด้พี่น้อง แต่ว่าปีนี้เด็กน้อยบ่ย่าง แต่ในเมืองน่ะอาจสิมีคนย่างอยู่ ปีนี้เด็กน้อยบ่ย่าง ฮาโลวีนบ่มีเด็กน้อยย่าง เตรียมขนมไว้อย่างดี แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าขนมเด็กน้อยอยู่ในบ้านก็กินอยู่แล้วเนาะ แต่เราก็ต้องเตรียมไว้เนาะ เผื่อฉุกเฉิน เผื่อเด็กน้อยมา มันก็สิมีขนมไว้แจกเด็กน้อยค่ะ แต่เห็นทางอื่นเด็กน้อยมาหลายหลายพี่น้อง เห็นอยู่ในวิดีโอหมู่ เด็กน้อยย่างกดออดแต่งตัวตาฮักตาฮัก เป็นผีน้อยออกล่าขนมพี่น้อง ปีนี้อลิซาก็บ่ได้ไปไสค่ะ เพราะว่ากิจกรรมในอำเภอก็เพิ่นน่าจะบ่จัดจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เด็กน้อยในเขตก็บ่ค่อยย่างนำ มันแล้วแต่ปีเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็บ่แม่นเทศกาลของเบลเยียมเนาะ แต่มันก็เป็นเทศกาลของทั่วโลกนะคะ ถ้าเขตอื่นในเมืองอื่นที่อำเภอเพิ่นสนใจมันก็สิมีอยู่ แต่อำเภอน้อยๆ จั่งที่แมวเหมียวอยู่ แล้วแต่ปี แล้วแต่เขต แล้วแต่อำเภอจั่งว่าค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเตรียมไว้จั่งว่าแหละ เผื่อเด็กน้อยหลงเข้ามา <laughs> เช้านี้ก็กินกาแฟค่ะ ฝนตกเหมือนเดิม ว่าสิทำความสะอาดสวน นึกว่าอากาศสิดี ฝนตกค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องเว้นไปก่อน ก็สิหนาว ผักก็สิเน่าใส่สวนเต็มคือจั่งว่าแหละ ถ้าบ่เฮ็ด ต้องหาเวลาเฮ็ดค่ะทุกคน ที่ว่าฉันยังเป็นหวัดอยู่นี่ล่ะ ออกไปบ่ได้ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ไป รักษาสุขภาพกันเด้อจ้า เข้าหน้าหนาวแล้ว ร่างกายเฮาเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูหนาว มันก็สิมีไข้มีไอแน่จ้าพี่น้องค่ะ อากาศเย็นแล้ว รักษาสุขภาพกันดีๆ เด้อจ้า